มันก็ลูกฉันทำไมฉันจะเอาไปไม่ได้
โถ่
สมยศและน้อยหนาเป็นผัวเมียกัน สมยศมีอาชีพที่มั่นคง เลยให้น้อยหนาอยู่ที่บ้านเป็นแค่แม่บ้าน รับส่งทำอาหารดูแลบ้านดูแลลูก แต่น้อยหนาไม่ทำงานบ้านเลย บ้านสกปรกฝุ่นเคลอะเอาแต่เล่นโทรศัพท์และแอบคุยกับผู้ชาย น้อยหนาแอบมีชู้คบกันได้หลายเดือน สมยศจับได้
มันมีชู้นี่หว่า คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไง ผมให้คุณอยู่แบบสบายๆ คุณทรยศผมแบบนี้เหรอ
ฉันเบื่อฉันรำคาญชีวิตทุกวันเนี่ยมันน่าเบื่อ
ทะเลาะกันรุนแรงต่อหน้าลูก แล้วน้อยหนาตัดสินใจบอกเลิก หอบเสื้อผ้าเดินออกจากบ้าน
แม้ว่าลูกและสมยศจะห้ามไม่ให้ไป แต่เธอก็ไม่ฟัง เธอเดินออกจากบ้านโดยไม่มองข้างหลัง ยอมทิ้งลูกสาวตัวน้อย
กับความรักที่ดีแล้วจากไป ทั้งพ่อและลูกร้องไห้แทบขาดใจ
และสมยศก็กลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวโดยปริยาย
เขาพยายามไม่คิดมาก ตั้งใจทำงานหาเงินดูแลลูก
เลี้ยงลูกให้ดีเท่าที่จะทำได้
แต่แล้วกิจการของบริษัทสมยศได้ปิดตัวลง เขาต้องมาทำงานก่อสร้าง และหารายได้เพิ่มมาเป็นพนักงานเซเว่น
เขาทำทุกอย่างเพื่อลูกสาวตัวน้อย ทำทุกอย่างที่มันจะมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัว แต่เขาก็ต้องเหนื่อยทั้งล้าทั้งท้อ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ลูกสาวฟัง ทั้งเป็นไรเดอร์ขับแกร็บ เอาทุกอย่างที่สามารถหาเงินได้
กลับบ้านดึกดื่นทุกวัน วุ้นก็นั่งทำการบ้านรอพ่อทุกคืน รอกินข้าวพร้อมพ่อ อย่างน้อยเขาก็มีกันและกันมันก็ดูอบอุ่น
เงินไม่พอจ่ายงวดรถ รถโดนยึด ก็ได้พาลูกขับรถตากฝนไปส่งที่โรงเรียน ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อรักษาลูกไว้ แม้เงินติดตัวมีอยู่แค่ไม่กี่ร้อย เขาก็จะสู้เพื่อลูก เพื่ออนาคตของลูก วันนี้วุ้นเส้นโทรหาแม่ แต่ก็โดนตะคอกด่าว่าไม่ต้องติดต่อเข้ามาอีก แม่มีครอบครัวใหม่ไปแล้ว
สมยศได้แต่ปลอบลูก ทำกับข้าวอร่อยๆให้ลูกกิน เพื่อที่จะได้ลืมความทุกข์ใจไปบ้าง เพราะว่าเขารู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน
วันแม่ที่ทุกคนมีแม่ให้ไหว้ แต่ว่าวุ้นไม่มีใคร มองหาแม่ก็คิดว่าแม่อาจจะมาเซอร์ไพรส์ แต่สิ่งที่เธอได้กลับ คือคุณแม่ สมยศแต่งตัวเป็นแม่ มายืนข้างหลังเซอร์ไพรส์ลูก
หันกลับมาหาแม่สิจ้าลูก
วุ้นเส้นทั้งหัวเราะทั้งดีใจทั้งน้ำตา ทุกคนที่เห็นก็มีความสุขไปด้วย
หนูรักแม่นะคะ
ทั้งคู่กอดกันมีความสุขเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นมากๆ แม้ว่าวุ้นไม่มีแม่ แต่ทั้งสองก็มีความสุขได้ เราไม่มีเงิน เรามีกันแค่นี้ก็อุ่นใจ พ่อคิดแบบนั้น พอวุ้นเริ่มเรียนมหาลัย
วุ้นก็เริ่มหางานพิเศษทำเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของพ่อ วุ้นเป็นพนักงานเซเว่นกะกลางคืน ตอนกลางวันวุ้นก็ไปเรียน วุ้นไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย เหมือนที่คุณพ่อทำก่อนหน้านี้ เงินเดือนเดือนแรกและทุกเดือนวุ้นมอบให้พ่อหมด อยากจะใช้วุ้นค่อยขอ เพราะรู้ว่าพ่อลำบากมามากแล้ว
เผื่อมันจะทำให้พ่อสบายใจขึ้นบ้าง
แต่แล้วสวรรค์ก็เหมือนเล่นตลก เซเว่นที่วุ้นทำงานอยู่
เขมรยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใส่ที่เซเว่นพอดี มีทั้งพนักงานและผู้คนธรรมดาเสียชีวิต รวมทั้งวุ้นด้วย พ่อเหมือนสายฟ้าฟาดผ่าลงกลางใจอีกครั้ง หัวใจแตกสลายไม่มีชิ้นดี รัฐบาลให้สัมภาษณ์จะเยียวยาให้ผู้เสียชีวิตเป็นเงินหลายล้านบาท แม่ของวุ้นดูข่าวอยู่พอดี
ฮะนั่นมันผัวเก่ากับลูกฉัน